Don't stop, don't stop, we're in love now. Don't stop, keep your spirit proud and ride upon the wind. All we have to do is go. Don't
เนี่ย ซีนี่
เย่
ไปไหนมา
ไปเกียนมา
เกียนอะไร
ไม่บอก อยากแกล้งคน อยากแกล้งเพื่อนบัง
อืออออืออ
บาเยิร์นมิวนิก บางอย่าง อยากเล่นฟาคายสาม
ตุ้ม
อยากเล่นฟาคายสามเล่นด้วยกัน
จีดี
โอ้ จี ที เอ นี่ต้องเล่นสไตล์ซีเนียร์เลย
เล่นกับกลุ่มเพื่อนบังเมื่อกี้
สไตล์ซีเนียร์คือไม่ทำภารกิจ
ฮะ
สไตล์ซีเนียร์คือไม่ทำภารกิจ
ก็ไม่ทำไงไป ตะลุมบอลกับคนอื่น
อ่ะ อ่ะ แล้วยังไงอ่ะ
เพราะว่า เพราะว่า จี ที เอ ออนไลน์มันจะมีสไตล์ แต่มันก็มีภารกิจให้ทำมั่งแบบทำภารกิจเป็นกลุ่มเลย
อ๋อ side quest
แบบ ไม่แบบภารกิจไปปล้นเลย
อ๋อ
แต่ว่าเราสามารถเอาเพื่อนเราไปได้ด้วยให้เพื่อนเราไปทำภารกิจได้แบบซีไปกับบังได้
อ๋อ
ไปปล้นด้วยกัน
ไปปล้นด้วยกัน แต่ซีเนียร์เป็นพลเมืองดี
ถ้าไม่ถ้าไม่ปล้นก็ไม่รวยต้องต้องปล้น
รู้ รู้ว่าไม่รวย จี ที เอ ภาคไหน
Five
อ๋อ ภาคห้า แหลกกระตุกกระตุกเพราะเน็ตไม่ดี ดีนะมี Killer Network อยาก
เฮ้ย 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 โอ้โห โอ้โห
ล้ำหน้าครับ
ยืนบัง จะยิงก็ได้มันได้จะตก
จึ๊บ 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 ไม่จึ๊บแล้วจึ๊บ
โอ้
สวัสดี
เดี๋ยวสิ
เฮ้ย
เดี๋ยวสิเนี่ยลองคุยกับลุงตุ้ยว่า
อี
นักเตะตัวไหนเก่ง
อี เอ้ยเอ้ย
ตอนนี้มีตังค์เท่าไหร่
แหละ มือเออล้านห้า จึ๊บ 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 สวัสดีคุณเอ้ย อัดแล้วไม่ใช่เหรอ นั่นแหละ สมอ เอาละครับ What the คริสติโนโรนัลโด มีโรเบิร์ตฟานเพอร์ซีเป็นคนยิงจึ๊กดึง
เฮ้ยเดี๋ยวเขา
โอเคจบแมตช์นี้แล้วก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ